น้องใหม่นะครับผม จริงบอกว่าดีใจแล้วก็เต้นไปกับทุกๆคนเลยเพราะว่าผมเองรู้สึกว่าการมีน้องเข้ามาก็เป็นเหมือนแบบเราเหมือนเราอยู่โรงเรียนเดิมมานานแล้วอะไรเงี้ยการที่มีน้องๆนักเรียนใหม่เข้ามาหรือเป็นมาเป็นเพื่อนร่วมชั้นอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้สึกสดชื่นขึ้นกระชุ่มกระชวยขึ้นเราอยากที่จะแบบทำงานมันมากขึ้นกว่านี้อีกอะไรเงี้ยครับก็ดีใจที่น้อง
อ่า อ่า เป็น senior แล้วเรียกว่าเป็น senior รับน้องใหม่ยังไงบ้างฮะ
ดีใจดีใจ ฮะ
พี่แบร์รับน้องใหม่ยังไงบ้าง
ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แบบ คุยกับน้องปกติแล้วก็ทำงานด้วยกันก็แบบ สบายใจกันครับไม่มีอะไร
เป็นครั้งแรกปะคะพี่แบร์ที่ได้ร่วมงานกัน
ร่วมงานกัน
ใช่ครับครั้งแรกที่ทำงานกับน้องเลย
เออ
บิวคิดยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นนะครับจริงๆครั้งแรกที่รู้ว่าจะได้มาทำงานกับทางไดกิ้นแล้วก็กับพี่ณเดชน์อะไรเงี้ยจริงๆตื่นเต้นมากเพราะว่า ทั้งตัวแบรนด์ไดกิ้นที่จริงๆเขาก็มี อยู่กันมานานอะไรเงี้ยรวมถึงพี่ณเดชน์ที่หมายความว่าพี่ณเดชน์สำหรับเราเหมือนทุกๆคนอะไรเงี้ยก็พี่ณเดชน์ก็คือพี่ณเดชน์อะไรเงี้ยมองเข้ามาเราก็จะรู้สึกว่าเขาแบบ
อืม
ติดตามมานานเห็นเขามานานแล้วเขาแบบยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยแต่พอมาเจอเราก็จะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาแบบน่ารักน่ารักมากอะไรเงี้ยพี่ณเดชน์แบบน่ารักแล้วก็เป็นกันเองอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบ
<laughs> เออ
พูดยังไงอะใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเรารู้สึกว่าพอเข้ามาถึงทำงานกับพี่ณเดชน์แล้วก็ทีมไดกิ้นทุกคนก็รู้สึก อบอุ่นแล้วก็แบบสบายตัวมากๆ
เออ
ถูกใจคอนเซ็ปต์ไหมคะสีฟ้าเหลือง
โอ้ชอบเลยครับชอบเลยเพราะว่าจริงๆผมก็เป็นคนที่ขี้ร้อนอยู่แล้วแล้วก็เรื่องของฝุ่นอะไรเงี้ยผมก็เป็นภูมิแพ้แบบขนาดหนักอะไรเงี้ยเรื่องไรฝุ่นอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่แบบ
อืม
ถามเข้ามาเราก็จะแบบมีข้อมูลเบื้องต้นอยู่แล้วพอได้แบบมาเรียนรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ก็ดีใจแล้วก็เราก็ยินดีที่มาร่วมงาน
อืม อ่ะฝากแล้วกันค่ะเอาพี่ใหญ่ก่อนพี่แบร์ฝากก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่บิวกินฝากต่อ
ครับ ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ แคมเปญนะครับผมของ ไดกิ้น นะครับ Perfect the Air นะครับผมก็จริงๆแล้วรอบนี้ก็มาพร้อมกับหลายๆ โปรโมชั่นหลายๆตัวนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆนะครับผมก็อยากให้ทุกคนถ้าใครที่กำลังนะครับกำลังจะเข้าหน้าร้อนนะครับกำลังจะหาแอร์สักเครื่องหรือจะเปลี่ยนแอร์ใหม่ครับผมก็เดินเข้าไปได้เลยครับที่ไดกิ้นครับผมรับรองว่าถูกใจครบทุกฟังก์ชันแน่นอนครับ
อ่าบิวกินครับ
ค่ะ
ครับผมก็อย่างที่พี่ณเดชน์บอกเลยครับจริงๆแล้วแบบประเทศไทยเรามันแบบเมืองร้อนนะเรื่องแบบเครื่องปรับอากาศหรือว่าความเย็นอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนความสุขเล็กๆน้อยๆของชีวิตเราอยู่แล้วผมว่าการได้แอร์ที่ เย็นดีเย็นเร็วแล้วก็ประหยัดไฟแล้วก็เย็นทั่วถึงอะไรเงี้ยรวมถึงเรื่องของความสะอาดด้วยผมว่ามันเป็นเรื่องที่เราแบบ ควรจะให้ความสำคัญแล้วก็อยู่ในชีวิตประจำวันเรา
ครับ เดี๋ยวซับหน้าน้องก่อน
สักหน่อยหนึ่ง
อ่ะโอเคนะเรียบร้อยใช่ไหมอ่ะถ่ายภาพค่ะ
แต่ภาพรวมเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเป็นพี่แบร์เดี่ยวพี่กินเดี่ยว
โอเค
งั้นพี่กินรอก่อนแป๊บนึงให้พี่แบร์ก่อนเนาะ
ให้พี่แบร์ก่อนเลย
พี่
เออ
ครับ
แบบแป๊บนึงนะพี่
อ่ะ insert ภาพรวมฮะ
อ่ะถ่ายภาพค่ะ
ได้ครับ
ยืนเฉยๆเลยไม่ต้องทำอะไรเยอะเพราะหล่ออยู่แล้ว